นี้วันที่3นะคะ เริ่ม รากงอกแล้วเห็นไหมเริ่มมีแบบนี้ละ ปล่อยมันนะจะใส่เยอะใส่น้อยไม่มีปัญหานะ เพราะเราเทน้ำทิ้งอยู่ดีค่ะใส่ให้น้ำ มีในกระดาษเฉยๆค่ะ ไว้ค่ะ แล้วก็ฝาปิดแค่นี้มันก็มืดแล้วค่ะเพราะว่าข้างในเนี่ยไม่มีแสงนะคะ จบ ถั่วงอกนะคะวันที่4ค่ะ มัดไม่ได้ทำอะไรเขานะเปิดน้ำใส่แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ เปิดน้ำใส่แล้วก็เทน้ำทิ้ง เอามาวางไว้อย่างเดิมค่ะแล้วก็ปิดฝาไว้ นี่เป็น ผลผลิตของมัดนะคะ6 วันค่ะ6 วันที่มัดปลูก ถั่วงอกไว้นะคะ ปลูกแบบนี้ค่ะใส่ไอ้ ที่ปั่นสลัดนะคะ เราออกมากินได้แล้วค่ะ6 วันนี้ก็นานแล้วค่ะ แต่วันนี้จะทำเมนู จะทำอะไรก็ได้นะคะก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะเนี่ย งามเลยค่ะ